ในนามของผู้รับทุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ผู้ปกครองและผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มจำนวน 146 ทุน รวม 1,632,000 บาท ประธานทุนมูลนิธิคุณพุ่ม จากพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ดังต่อไปนี้ 2. นายอนุวัฒน์ นามเสน 3. เด็กชายณภัสนันท์ วิชัยเนตร 4. เด็กชายณพล จงสิริ และ 5. เด็กชายพยุงศักดิ์ นิลปะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี อ่านพระดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ปีการศึกษา 2564 ท่าน ทรง มีพระเมตตาแล้วก็เป็นห่วงพวกเรามาก ในส่วนตรงนี้นะครับ ทุนมูลนิธิก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นขวัญ กำลังใจให้พวกเราให้เห็นว่า ท่านทรงเป็นห่วงเป็นใยพวกเรา แล้วก็ฝากดูแลน้องๆเขาให้ดี ให้เป็นคนที่มีคุณภาพ ให้เก่งขึ้น ให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคม อนาคตน้องๆเขาต้องโตในศักยภาพที่เขาทำงานได้ แล้วเติบโตแล้วก็สอนให้เขามีความสำนึกนะครับ ในความรักชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างตลอดเวลา ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยครับ
กรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเห็นความจำเป็น และความต้องการพิเศษทางการศึกษา ที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการ ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ